ครับคราวนี้ เราถอดหัวฉีดทุกตัวออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการ ถอดสายพาน timing นะฮะแล้วก็ หรือ เพลาลิ้นนะครับ เพลาลูกเบี้ยวหรือว่าจะเรียกว่า camshaft เอาก็ได้นะครับก็จะรื้อ ทุกชิ้นออกมาดูนะครับว่ามีกระเดื่องวาล์วตัวไหนแตกหรือหักบ้างหรือว่าร้าวอยู่นะครับร้าวก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสายพาน timing รูดนี่มันเสี่ยงต่อกระเดื่องหักนะครับเพราะกระเดื่องวาล์วเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ หักเสียหายอยู่แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้เช่นสายพาน timing ขาดหรือว่ารูดนะครับ มา มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็ ก่อนที่จะทำการถอดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเรา ทำการตั้ง mark ไว้ให้ตรงก่อนนะครับ อย่างเครื่อง รหัส WLC 2.5 นะครับของ BT50 หรือว่า Ranger หรือว่า Everest โฉม T5 นะครับเป็นเครื่อง Twin Cam 6 วาล์วนะครับก็ตั้ง mark ให้ตรงก่อน mark ของเครื่อง WLC หรือว่า WE เนี่ยก็จะเป็น 3 จุดนะครับก็คือ mark ที่ผู้เล่ข้อเหวี่ยงคือนู่นด้านล่างนู่นนะครับ มันจะมี mark อยู่นะ mark ให้ตรงนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือที่ mark ปั๊มนะครับเห็นไหมครับ mark ปั๊มคือนี่ตรงนี้นะนี่นะครับรอยบากตรงนั้นเองครับนี่คือ mark ปั๊มนะครับ อันนั้นคือตำแหน่งที่2นะครับแล้วก็ mark ในตำแหน่งที่3ก็คือ mark ไอดีไอเสียนะครับ mark เพลาลิ้นนั่นเองนะครับ ไอดีไอเสีย นะครับฝั่งซ้ายนี่ ID นะครับ มีตัว I นะฮะเห็นไหมฮะ intake นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานี่คือ exhaust ก็คือ ไอเสียนั่นเองนะครับก็ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับตรงกันนะครับเส้น2เส้นนี้ที่เป็น mark นะฮะตรงกันนี่คือ mark ตำแหน่งที่3นะครับก็ แล้วก็เพื่อความ แน่นอนแน่ใจนะครับเรามาดูอีกทีนึงนะครับในจังหวะที่ mark อยู่แบบนี้เนี่ยสูบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในจังหวะอัดสุดนะครับ สูบหนึ่งอยู่ในจังหวะอัดสุดก็คือลูกสูบเนี่ยอยู่ในจังหวะที่ ศูนย์ใต้บนนะครับอยู่ในจังหวะ TDC นะครับก็คือเราแหย่งไอ้นี่ไปเลยเช็คก็ได้นะครับไขควงยาวๆนะครับเช็คก็ไปที่หัวลูกสูบนะครับเห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยจะแหย่งประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเช็คสูบ2เนี่ยมันจะหายไปเลยเพราะว่ามันอยู่ลูกสูบมันอยู่ใน ลงไปข้างล่างนะครับ นี่สูบ1กับสูบ4เนี่ยมันจะอยู่ในจังหวะ ศูนย์ใต้บนนะครับนี่สูบ1นะฮะ นี่สูบ4นะครับอยู่ในจังหวะ TDC ฮะเช่นกันนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนของการทำความสะอาด บ่า หัวฉีดนะครับ จะอยู่ด้านใน นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ ลึกๆนะครับ ก็หัวใจสำคัญคือเราจะต้องทำความสะอาดให้ ที่บ่าเนี่ยสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ บ่าด้านล่างนะครับ บ่าด้านบนนี่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ต้องให้สะอาดและเรียบที่สุดนะครับ เพื่อที่วางหัวฉีดไปแล้วจะแนบสนิทวางแหวนรองหัวฉีดจะได้แนบสนิทนะครับกำลังอัดไม่รั่วไหลขึ้นมานะครับ หัวใจเลยนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำความสะอาดบ่าด้านบนนี้ให้มันสะอาดเช่นกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่ เราทำการ ทำความสะอาด บ่าหัวฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่าหัวฉีดก็คือบ่าที่รองรับแหวนรองหัวฉีดอยู่ ข้างใต้นะครับ ต่อมาเราก็จะทำการ ใส่ แหวนรองหัวฉีดลงไปนะครับ ซึ่งแหวนรองหัวฉีดก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ นี่นะครับแหวนรองหัวฉีดใหม่นะฮะของตรงรุ่นนะครับ เครื่องยนต์ WLC นะครับก็มันจะอยู่กับหัวฉีดแบบนี้นะครับแล้วก็จะ รองอยู่กับบ่ารับ ที่ฝาเสื้อสูบนะครับก็คืออยู่เหนือหัวลูกสูบขึ้นมานะครับ นะครับก็ ปลายหัวฉีดนี่จะจุ่มลงไปในส่วนบนของห้องเผาไหม้นะครับก็เป็น ระบบของมันเร็วครับฉีดตรงครับ direct ฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้เลยนะครับ ถึงเวลาก็จะต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับ คันนี้เองเนี่ยหัวฉีดเอาออกยากมากนะครับเพราะว่าไอ้พวกแหวนรองหัวฉีดเนี่ย มันมีอายุการใช้งานที่ ไม่ได้ยาวนานนักนะครับจริงๆแล้ว ผมแนะนำ 30,000 40,000 กิโลเมตรก็ ควรจะเปลี่ยนครับก่อนที่มันจะ สึกขาดรั่วไปนะฮะเวลามันสึกมันขาดเนี่ย นี่นะฮะเทียบชัดๆนะครับมันจะสึกจากด้านในก่อนนะครับแล้วก็จะ กร่อนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะถูกประกายไฟถูกแรงอัดจาก กระบอกสูบจากห้องเผาไหม้นะครับ มันก็จะสึกนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนก่อนระยะเวลาไม่ต้องรอมันรั่วเนี่ย มันจะได้ถอดหัวฉีดง่ายนะครับ service ง่ายแล้วก็โอกาสที่ไฟจะแลบไปกินบ่า ที่อยู่ด้านในเนี่ยบ่าที่รองรับหัวฉีดเนี่ย ที่เป็นส่วนชิ้นส่วนหนึ่งของ ฝาสูบเนี่ย นะครับโอกาสที่จะเกิดตรงนั้นเนี่ยมันก็น้อยนะครับ ป้องกันการเสียหายนะครับไอเนี่ย ก็หลักสิบครับ นะฮะตรงนี้เปลี่ยนก็หลักสิบ4ตัวก็ ค่าอะไหล่ไม่ถึง300ด้วยซ้ำนะครับก็ควรเปลี่ยนให้เร็วนะครับ 30,000 กิโลเมตร 40,000 ก็ แม็กซิมัม 40,000 ก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยใส่ ซีลเบ้าหัวฉีดอันนี้เรียกว่าซีลเบ้าหัวฉีดนะครับ คนใส่ไม่ถูกนะครับ บางคนใส่ฝั่งเนี้ยไปนะฮะ ไม่ใช่นะครับมัน ฝั่งเนี้ยจะ อยู่ด้านล่างนะครับฝั่งยางตรงนี้นะจะลงไปที่ ขอบบ่า นะครับ ส่วนนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ทำหน้าที่กันน้ำกันฝุ่นกัน อะไรต่างๆนะครับลงไปในปลอก ระหว่างไอ้ หัวฉีดนั่นเองนะครับ ส่วนแหวนรองหัวฉีดเนี่ยมีหน้าที่ก็คือ กันกำลังอัดรั่วนะครับ ผมก็จะ ค่อยๆเอา ลูกบล็อกนะฮะมีเป็นตัว นำนะครับค่อยๆ ลูกบล็อกที่กว้างพอๆกับ ไดมิเตอร์ของ ยางรองหัวฉีดซีลเบ้าหัวฉีดนะครับ ก็คือจะค่อยๆเอาค้อนตุ้ยๆลงไปนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ อย่าให้มัน บี้เสียรูปนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เริ่มเก็บรายละเอียดนะครับเริ่มประกอบนะครับก็ งานก็ใส่สายพาน timing เส้นใหม่ไปแล้วนะครับ ใส่สายพาน timing เส้นใหม่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับตั้งวาล์วนะครับตอนนี้ก็คือ เช็คความถูกต้องทั้งหมดก่อนนะครับ ก็มาเช็คสายพาน timing นิดนึงนะครับว่าใช้ความถูกต้องนะครับ สายพาน timing รุ่นนี้นะครับก็จะ มี mark อยู่3จุดด้วยกันอย่างที่ผมพูดไปเมื่อ ต้นคลิปก่อนหน้านะครับก็คือ mark ที่ผู้เล่ข้อเหวี่ยงนะครับแต่อาจจะมองไม่เห็นนะมองเห็นยากนิดนึงนะครับไม่รู้จะเห็นกันไหมเดี๋ยวพยายามนะแป๊บหนึ่งครับ เอาไฟก่อน นะฮะ มันจะอยู่ตรงจุดเหลืองนี้นะครับถ้ามองเข้าไปมันก็จะเห็นรอยบากเดี๋ยวผมจะแนบภาพให้นะครับมันไม่เห็นหรอกอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ อันนั้นคือ mark ข้อเหวี่ยงนะครับ mark ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับก็คือ mark ปั๊มนะครับ mark ปั๊มในที่นี้ก็คือ mark ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ ก็จะอยู่นี่นะครับเห็นไหมฮะรอยบากที่ ผู้เล่ตรงนี้นะครับ มันจะตรงกับ รอยบากที่เป็น mark อยู่นะครับนี่นะครับให้ได้เท่านี้ชัดได้เท่านี้นะครับแล้วก็ mark ที่3นะครับในการเช็คความถูกต้องนะครับ mark ที่3ก็คือ mark เพลาเราลิ้นนะฮะหรือว่า เพลาลูกเบี้ยวหรือว่า camshaft นะฮะไอดีแล้วก็ไอเสียนะครับจะต้องอยู่ mark ที่เส้นเหลืองเนี่ยตรงกันนะครับแล้วก็ นี่นะฮะ ตัว I สัญลักษณ์ตัว I intake แล้วก็สัญลักษณ์ตัว E exhaust นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะมันมืดหน่อยนะครับ ก็มันต้องอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งบนนะฮะเมื่อเช็คอย่างนี้แล้วนะครับเราก็เช็คที่วาล์วด้วยพอดีอันนี้เราเช็ควาล์วไปก่อนนะครับ ก็คือ สูบหนึ่งจะต้องเป็นจังหวะอัดสุดนะครับนี่คือตำแหน่งที่ใส่ timing ถูกต้องแล้วก็ ตำแหน่ง วาล์วทุกอย่างถูกต้องพร้อมที่จะตั้งวาล์วนะครับที่วิธีการที่ผมจะเช็ค ว่าเราใส่ timing ถูกต้องไหมนะครับก็คือนะฮะที่ตำแหน่งทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วเนี่ยหมุนเครื่อง2รอบก็คือหมุนให้ หมุนเข้าเหวี่ยง2รอบนั่นเองนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ย ตำแหน่ง เพลาเราลิ้น ไอดีไอเสียเนี่ยจะต้องกลับมาอยู่ ในตำแหน่งคู่กัน mark ตรงกันในแนวขนานแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับในการหมุนเครื่อง2รอบนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการหมุนเครื่อง2รอบนะครับ นะครับ หยุดเท่านี้ก่อนอันนี้1รอบนะครับเห็นไหมจุดเหลืองๆจุดเหลืองๆนี่ครับนี่คือจุดตรง mark นะครับที่ผู้เล่ที่มือผมชี้เนี่ยฮะ จุดเหลือง1รอบ ในจุดรอบแรกเนี่ย Mark 2ตัวเนี้ย มันจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับนี่คือรอบแรกรอบที่2ข้อเหวี่ยงหมุนรอบ2 mark ตรงนี้กับ mark ตรงนี้มันต้องมาอยู่ในตำแหน่งที่ชนกันพอดีนะครับอันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ รอบที่2นะครับ แล้วในการหมุนเนี่ย ในการที่เราหมุนเครื่องเนี่ย จะต้องไม่ติดขัดนะฮะที่ถ้ารู้สึกว่ามันฝืนมากแข็งมากนั้นแสดงว่าท่านใส่ mark เราใส่ timing ผิดนะครับ มัน ลูกสูบหม่งวาล์วอยู่นะครับ นี่มาดูนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเกินไปนิดนึง นี่ mark เรากลับมา2รอบแล้วนะครับ เนี่ยที่ตำแหน่ง mark 2รอบเนี่ย นี้มันจะต้องตรงกัน เราลิ้นสูบ เราลิ้น ID กับเราลิ้นไอเสียต้องตรงกันนะครับ นี่คือวิธีเช็คนะครับว่าเราใส่ timing ถูกต้องไหม
ครับก็ขออนุญาต จบคลิปไปแบบห้วนๆกันเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับดูจนจบทั้ง2 EP มาแล้วนะครับสำหรับ รถที่สายพาน timing รูดหรือว่าสายพาน timing ขาดนะครับ ก็ส่งผลเสียยังไงบ้างแล้วก็เราจะมีวิธีป้องกันกันยังไงนะครับก็สำหรับคำแนะนำของผมก็คือนะครับ ใช้สายพาน timing ที่ สายพานแท้นะครับหรือว่า ยี่ห้อที่เชื่อถือได้นะครับ ก็ยังมียี่ห้อที่ OEM สายพาน timing ที่ได้คุณภาพทัดเทียมกับ ของโรงงานมากมายหลายๆยี่ห้อนะครับหรือว่าเอาความมั่นใจก็คือ สายพาน timing จากศูนย์ รถยนต์ยี่ห้อนั้นๆเท่าที่เราจะ หาแท้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็แหล่งที่มาของ อะไหล่นะครับก็อย่างเช่นคันนี้เนี่ยแหล่งที่มาของอะไหล่เนี่ยก็ไม่ชัดเจนนะครับเมื่อมีการเอามาเทียบกันกับ ของแท้ศูนย์นะฮะก็มีความต่างอย่างชัดเจนนะครับแต่ก็เรา ซื้อของเทียบมาได้ในราคาของแท้นะฮะนี่ก็คืออันตรายนะครับอายุการใช้งานเพียง4ยังไม่ถึง 40,000 กิโลเมตรเลยนะครับก็สายพานรูดซะแล้วนะครับคันนี้โชคดีที่ ยังไม่มี ความเสียหาย เกิดขึ้นหลังจากสายพานรูดมากนักนะครับ ก็ฝากเตือนๆกันนะครับแล้วก็ควรเปลี่ยนตามอายุการใช้งานที่เหมาะสมตามผู้ผลิตกำหนดตามที่ผู้ผลิตแนะนำนะครับก็ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ ร่วม แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามทั้ง2 EP เลยนะครับขอบคุณมากครับ